สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มไม่มีจะกินยอมทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมากหลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปหนุ่มพาเมียและลูกขี่รถมาขายโทรศัพท์เพราะไม่มีเงินจะกินแล้วต้องการเงินไว้ใช้ในวันต่อไปน้ำมันรถก็ใกล้จะหมดหนุ่มรายนี้เผยว่าจริงๆแล้วก็อายเหมือนกันที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้แต่จะให้ทำยังไงได้ก็ในเมื่อมันไม่มีจริงๆจะเอาไปขายที่ร้านก็ปิดหมดแล้วตอนเช้าก็ต้องรีบไปทำงานแต่ไม่รู้จะไปได้ไหมเพราะน้ำมันใกล้จะหมดแล้วทางด้านพลเมืองดีไม่สะดวกที่จะรับไว้แต่ด้วยความเห็นใจจึงได้รวบรวมเงินให้เบื้องต้นสองร้อยบาทและล่าสุดกำลังหาทางช่วยเหลือครอบครัวนี้ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็พร้อมที่จะบริจาคเงินช่วยเหลือท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ